องค์กรสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนค่ะ เชื่อมั่นในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็การเข้าใจสภาพปัญหาของทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ของทั้งพื้นที่ค่ะ เราให้ความสำคัญกับการลงพื้นที่ค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสอันดีมากเลยนะคะ ที่จะเป็นครั้งแรกเลย ที่เราได้ลงพื้นที่ 3 ชุมชนด้วยกันนะคะ เราเริ่มต้นตั้งแต่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากตำบลแม่ต้านค่ะ ที่นั่นมีอะไรคะมีเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองผู้หญิงที่เราเคยทำงานด้วย ตั้งแต่เธออายุ 13 ค่ะ ตอนนี้เธอเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิท่าสองยางเพื่อชนชายขอบนะคะ เธอทำงานส่งเสริมด้านอาชีพ แล้วก็พัฒนาสุขภาวะของนะคะคนชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ เราจึงได้มีโอกาสนะคะ ลงไปแนะนำตัวนะคะ ว่าองค์กรสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนเนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ partner นะคะ กับโรงพยาบาลท่าสองยางจังหวัดตากและมูลนิธิ ท่าสองยางเพื่อชนชายขอบนะคะ เพื่อที่จะเอื้อให้เยาวชนที่เราเคยเสริมศักยภาพเนี่ยค่ะ ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อชุมชนของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินทางมาอีกเกือบ100 กิโลเมตรค่ะ ลงไปที่ชุมชนบ้านแม่อมกินะคะ ไปทำไมคะ จริงๆแล้วบ้านแม่อมกิกับเราเนี่ยผูกพันกันมากว่า 16 ปีนะคะ เราสนับสนุนเด็กและเยาวชนจากบ้านแม่อมกิเนี่ยค่ะ ให้เรียนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาไปจนถึงระดับมหาลัยตั้งหลายคนค่ะ โอกาสนี้เองเราได้ลงไปเยี่ยมชุมชน ได้ไปติดตามว่าสถานการณ์ชุมชนในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรามีเยาวชนที่ทำงานในอบต.ค่ะ ในรพสต.นะคะ รวมถึงนะคะเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิดังกล่าวเบื้องต้นมาแล้วนะคะ เราจึงได้มีโอกาสนะคะ ได้ลงไป ฟังนะคะสถานการณ์ชุมชนแล้วก็พยายามที่จะเอื้อให้เยาวชนนะคะที่เป็นแกนนำเนี่ยได้ลุกขึ้นมาเข้าใจปัญหาแล้วก็จัดการปัญหาชุมชนของเขาอย่างมีส่วนร่วมและเราก็หวังว่าเราจะได้ partner กันนะคะกับชุมชนนี้ล่ะค่ะที่จะขับเคลื่อนนะคะ empower ผู้หญิงแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในช่วงวิกฤตโควิด -19 หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะเราก็เดินทางต่อเนื่องค่ะอีกประมาณ100กิโลนะคะมาจนถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วค่ะเราภาคภูมิใจมากนะคะที่เยาวชนของเรานะคะชื่อว่าน้องปูซอภัทรครินทร์นะคะเธอเป็นเยาวชนที่รับทุนการศึกษาตั้งแต่อยู่มัธยมจนกระทั่งตอนนี้ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่องค์กรพัฒนาเอกชนเธอเล็งเห็นว่าในวิกฤตโควิด -19 เนี่ยแม้ชุมชนจะมีต้นทุนทางวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญาเนี่ยแต่วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยทำให้อาชีพนะคะที่พอที่จะสร้างรายได้เนี่ยนะคะเผชิญกับปัญหาเราจึงลงไปเพื่อที่จะช่วยนะคะให้ชุมชนได้เห็นต้นทุนที่เขามีอยู่และพยายามที่จะต่อยอดนะคะสิ่งที่ดีอยู่แล้วในชุมชนเนี่ยให้กลับมาเป็นรายได้เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะได้ทำงานกับผู้หญิงในชุมชนนี้นะคะไปส่งเสริมผ้าทอกะเหรี่ยงสีรุ้งให้ดังไปจนถึงต่างประเทศเลยค่ะนี่คือความฝันของเรานะคะและชุมชนสุดท้ายค่ะก็คือชุมชนบ้านแม่สำแลบนะคะไม่แปลกเลยค่ะที่เราจะกลับไปเยี่ยมชุมชนแม่สำแลบเพราะว่าเราทำงานในพื้นที่นี้มา16ปีนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเองเนี่ยก็กำลังทำวิจัยในชุมชนนี้อยู่ค่ะแต่2ปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราเข้าไม่ถึงชุมชนนะคะทุกครั้งที่เราวางแผนจะเข้าไปสู่ชุมชนเนี่ยมีวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด -19 เอ่ยนะคะมี เขาเรียกว่า restriction นะคะภาษาอังกฤษภาษาไทยคือ มีข้อไม่ใช่ข้อห้ามนะคะแต่เหมือนกับไม่อนุญาตให้เข้าไปในชุมชนนะคะในช่วงที่มีภาวะสงครามนะคะรวมถึงนะคะ ความ พร้อมนะคะของเจ้าหน้าที่องค์กรเนี่ยนะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยค่ะก็เสี่ยงโควิด -19 เช่นกันใน2ปีที่ผ่านมาเราจึงใช้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีนะคะในการที่จะเข้าถึงประชุมกับผู้หญิงค่ะเราอบรมผ่านซูมนะคะเราเลยตื่นเต้นมากค่ะที่ได้ลงไปเยี่ยมชุมชนอีกครั้งหนึ่งและไปติดตามว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างและเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรอย่างมีส่วนร่วมเราดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอผู้หญิงทุกคนแม้อุณหภูมินะคะจะสูงถึง 40 องศานะคะแม้พวกเราจะเหนื่อยล้าเพราะเดินทางมาแล้ว 1,000 กิโลเป็นอย่างน้อยนะคะแต่เมื่อไปถึงชุมชนค่ะเราเห็นน้องแอร์นะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเต็มที่มากผู้หญิงตื่นเต้นมากที่ได้เจอกับเราทำให้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะองค์กรของเรามีความหวังมากเลยค่ะว่าปีนี้เราจะสามารถที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชนเจ้าของปัญหานะคะให้ลุกขึ้นมาทำงานพัฒนาชุมชนของตัวเองแบบมีพลังและมีส่วนร่วม
ในส่วนของการทำงานนะคะของโครงการนะคะ ซึ่งหนูได้รับผิดชอบเรื่องของโครงการ Generation Equality นะคะ เป็นการส่งเสริมการรู้เรื่องของสิทธิมนุษยชนของเด็ก และก็สิทธิเด็กนะคะ ให้กับกลุ่มเยาวชน และกลุ่มเด็กผู้หญิง เด็กที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ จากการที่ลงพื้นที่ค่ะ เราได้เห็นเยาวชนอยู่ในกระบวนการนะคะเราก็ทำให้เห็นว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีการทำงานในเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพ ในการเข้าใจเรื่องของสิทธิมนุษยชน สิทธิผู้หญิง สิทธิเด็กนะคะ และสิทธิของคนที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ รวมไปถึงการเสริมศักยภาพในการมีแนวคิดทางด้านธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะให้เยาวชนเนี่ยค่ะได้เป็นผู้ดูแลธุรกิจในการทำ ธุรกิจที่เขาวางแผนไว้ว่าเขาจะทำในอนาคตนี้ค่ะ ร่วมกับกลุ่มชุมชนนะคะ อย่างมีส่วนร่วมค่ะ และอย่างที่ 3 ก็คือเราหวังว่าเยาวชนเนี่ยค่ะจะได้ทำงานร่วมกันในการรณรงค์เพื่อที่จะส่งเสริมการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงเด็ก และคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะ เราก็ได้บันทึกเรื่องราวของชุมชน เพื่อที่จะสะท้อนว่าชุมชนมีบริบทของการอยู่อย่างไรมีบริบทชุมชนอย่างไร มีสถานการณ์ยังไงบ้างในช่วงนี้ค่ะนำไปตัดต่อลงช่อง YouTube ของสิรินะคะ ซึ่งชื่อช่องว่าสิริสตอรี่นะคะ เป็นช่องที่จะนำเล่าเรื่องราวของการทำงานขององค์กรสร้างสรรค์ของสิรินะคะ เพื่อที่จะนำไปรณรงค์ในระดับต่างๆนะคะ และคลิปนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์เช่นกันค่ะ
ใน 4 วันที่ผ่านมาค่ะเราได้มีโอกาสได้ลงในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น บ้านแม่ต้านเนาะบ้าน แม่อมกิจลงไปถึงบ้านที่อำเภอนะคะทำให้เราได้เห็นกลุ่มคนทำงานที่ใหม่ๆที่เขามี เขาเรียกไงคือมีใจที่อยากจะกลับมาพัฒนาพื้นที่ของตัวเองเราได้เห็นกลุ่มคนทำงานที่เป็นทั้งผอ.ในโรงพยาบาลกลุ่มเยาวชนเองที่เป็นคนในพื้นที่ที่ต้องการที่จะลุกมา เปลี่ยนแปลงพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วรวมไปถึงกลุ่มผู้หญิงเองที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยได้มีการได้ไปจากฝนข้าวกลุ่มนะได้มีการพูดคุยกันนะเราเห็นว่าผู้หญิงนะคะมีศักยภาพที่ดีมากๆที่เขาสามารถที่จะพูดถึงเรื่องราวปัญหาของตัวเองแล้วก็มีอำนาจที่จะตัดสินใจปัญหาของตัวเองได้ดีมากๆนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้เห็นกลุ่มเยาวชนที่อายุเราเดียวกับหนูเนี่ยค่ะกลับมาทำงานกับชุมชนของตัวเองกลับมาแก้ไข อยากที่จะพัฒนาพื้นที่ของตัวเองเนี่ยค่ะเรารู้สึกดีใจที่ได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้เห็น ได้เห็นการที่เราจะทำงานร่วมมือกันได้อย่างไงนะคะแล้วทำให้ตัวหนูเองค่ะรู้สึกว่ามีความหวังที่อยากมีความหวังแล้วมีพลังที่อยากจะทำงานต่อไปเรื่อยๆกับกลุ่มผู้หญิงและกลุ่มเยาวชนแล้วคิดว่าในอนาคตค่ะถ้ามีการ รวมกลุ่มการเจอกันในการเจอกันของผู้หญิงในแต่ละชุมชนคิดว่าคงจะสนุกและ ได้รับพลังต่างคนต่างหมู่บ้านน่าจะได้รับพลังที่ดีมากๆแล้วก็น่าจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราก็กลับมาสู่การวิเคราะห์ค่ะว่าแล้วเราจะทำอะไรบ้างนะคะเราจะทำอะไรได้บ้างเนาะกับปัญหานะคะแล้วก็กับต้นทุนที่เรามีอยู่ค่ะเราเห็นนะคะจุดแข็งก็คือว่าในทุกพื้นที่ที่เราไปค่ะมีเยาวชนนะคะซึ่งนะคะ อยากที่จะลุกขึ้นมาจัดการปัญหาชุมชนของเขาเองเนี่ยค่ะเขาอาจจะยังขาดเครื่องมือนะคะที่มีประสิทธิภาพเพราะนั้นเราอยากจะชวนนะคะเยาวชนของเราที่เราเคยทำงานด้วยเนี่ยค่ะได้กลับมานะคะ partner กับองค์กรสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนนะคะรวมถึงเอื้อให้ผู้หญิงในชุมชนของเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการทำวิจัยนะคะ Feminist Participatory Action Research นะคะหรืองานวิจัยสตรีนิยมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมนะคะซึ่งเราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้อง partner กับองค์กรนะคะในชุมชนไม่ว่าจะเป็นอพล องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลประจำตำบลค่ะรวมถึงนะคะชุมชนแล้วก็ผู้นำในชุมชนแล้วก็กลุ่มผู้หญิงนะคะแล้วถ้าชุมชนนั้นๆเนี่ยค่ะ มีโรงเรียนอยู่นะคะแน่นอนว่าเราก็ต้องทำงานร่วมกับโรงเรียนด้วยนะคะนี่คือการทำงานแบบเป็นองค์รวมนะคะเพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ได้ใช้ต้นทุนที่เรามีอย่างเต็มศักยภาพนั่นก็คือเยาวชนผู้หญิงนะคะแล้วก็ต้นทุนทางวัฒนธรรมค่ะเพื่อที่จะขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงปัญหาในช่วงที่มีวิกฤตโควิด -19 และก็แก้ไขปัญหาชุมชนในด้านของสิทธิมนุษยชนและความเป็นธรรมทางเพศได้อย่างยั่งยืน